รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
อรุณสวัสดิ์เช้าที่สดใสและสวัสดีคุณผู้ชมทุกทุกคนนะครับ รายงานตัวแล้วผมหนุ่มเจระอิสรพงษ์เตชะแก้ว มาพร้อมรายการดีๆ นี่คือรายการเกษตรนิว 32 กับผมหนุ่มเจระอิสรพงษ์เตชะแก้วนะครับ เจอกันทางไทยรัฐทีวีหมายเลข 32 นะครับ แน่นอนว่ารายการของเรานะครับ รวบรวมเรื่องราวในแวดวงวงการเกษตรไว้เยอะมากๆ พ่อแม่พี่น้องโอ้โห อยากทำตรงอยากทำตาม ต้องติดตามรายการเราเลยละครับ โดยเฉพาะในช่วงแรกกับช่วง รอบวันทันเหตุการณ์
เราดีใจเราภูมิใจที่เราไม่ได้ใช้สารฆ่าแมลงเลยยาฆ่าแมลงการทำคุณภาพผมก็ไปอบรมอยู่เขาบอกว่าต้องเก็บผลที่มันสุกจัดๆเอาให้มันสุกงอมเต็มที่เลย แล้วมันจะได้มีกลิ่น พอมันสุกอะเม็ดในมันกลิ่นจะดีกว่า ก็ทำแบบนี้ก็ภูมิใจแล้ว
เรียนเชิญนะครับทุกท่านนะครับ มานอนที่วังน้ำเขียว1คืนนะฮะอายุยืน1ปีแล้วได้ทานผักดีๆเนี่ยอายุยืนเป็น10ปีเป็น100ปี ที่นี่เราปลูกผักออร์แกนิกนะฮะผักอินทรีย์คือผักที่ไม่ใช้สารเคมีทุกกระบวนการผลิตนะครับเพราะว่าการขอใบรับรองซึ่งออกโดยกรมวิชาการเกษตรเนี่ยเขาจะต้องมาตรวจน้ำตรวจดินนะแล้วใบ ออร์แกนิกเราเนี่ยต้องต่ออายุทุกปีเราอยากให้ผักที่เนี่ยเป็นทางเลือกของผู้บริโภคนะฮะ ฉะนั้น กระบวนการทุกขั้นตอนเนี่ย จะต้องมีมาตรฐานนะครับ เดิมทีเรามาอยู่ที่นี่เราก็ต่างคนต่างปลูก ด้วย ต้นทุนการผลิตต่างๆเนี่ย มันบีบบังคับทำให้เราต้องรวมกลุ่มกันแล้วก็ช่วยกันทำกลุ่มให้เข้มแข็งเนี่ยด้วยความสามัคคีดีกว่าที่เราแบบต่างคนต่างทำแล้วก็ภูมิใจนะครับว่าสินค้าเราเนี่ยไม่มีที่ไหนที่มันเหมือนผลผลิตของเราที่ออกมาเนี่ยถ้าจะพูดว่าดีกว่าที่อื่นมันก็ไม่ใช่แต่ว่าเราตัวเราคนผลิตคนที่ปลูกอยู่ตรงนี้เรามั่นใจว่าสินค้าของเราเนี่ยปลอดภัยกับผู้บริโภคเลยทำให้เรามีความเต็มใจที่จะผลิตสินค้าดีๆนะครับ
ศูนย์ศึกษาการพัฒนาภูพานเป็นหนึ่งใน 6 ศูนย์ศึกษาที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรท่านมีพระดำริให้ก่อตั้งขึ้นนะครับใน 6 ศูนย์ศึกษาเนี่ยที่ศูนย์ภูพานก็คือตั้งอยู่ที่ภาคอีสานเพื่อท่านมีพระดำริให้ดำเนินการเอาหน่วยงานต่างๆมาบูรณาการแก้ไขปัญหาต่างๆในพื้นที่ที่เกี่ยวข้องที่นี่ก็คือภาคอีสานใน 40 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเกิดปัญหาในเรื่องของแหล่งน้ำทรัพยากรธรรมชาติถูกทำลายแล้วก็พี่น้องประชาชนเนี่ยขาดในเรื่องของความรู้ในการทำเรื่องของด้านการเกษตรอาชีพต่างๆนะครับศูนย์ศึกษาเองเนี่ยก็ทำหน้าที่เปรียบเสมือนห้องเรียนห้องศึกษาค้นคว้าทดลองจนมั่นใจแล้วเนี่ยนำความรู้ที่ได้นะครับในด้านต่างๆเนี่ยมาประยุกต์ใช้จนมั่นใจแล้วก็กระจายไปให้เกษตรกรที่เกี่ยวข้องไปดำเนินการแก้ไขปัญหาตามบริบทของตัวเองนะครับในพื้นที่ของภาคอีสานศูนย์นี้กำกับการบูรณาการโดยกรมชลประทานหัวหน้าเนี่ยมาจากกรมชลประทานเพราะว่าจุดเริ่มต้นเราก็มีการก่อสร้างแหล่งน้ำนะครับปัจจุบันเนี่ยศูนย์ศึกษาเนี่ยมีแหล่งน้ำในความรับผิดชอบอยู่ 17 อ่างเก็บน้ำนะครับเป็นแหล่งน้ำขนาดกลาง 7 อ่างเก็บน้ำนะครับแล้วก็เป็นแหล่งน้ำขนาดเล็กอีก 10 อ่างเก็บน้ำถ้าเป็นการยกตัวอย่างว่าศูนย์ศึกษาไปดำเนินการอย่างไรนะครับศูนย์ศึกษาเนี่ยนอกจากเราจะดูแลบริหารจัดการน้ำแบบที่กรมชลประทานทำแล้วนะครับศูนย์ศึกษาเรายังได้นำความรู้ที่ได้จากการพัฒนาในพื้นที่เนี่ยขยายผลให้กับพี่น้องโดยเราใช้เครื่องมือหนึ่งที่เรียกว่ากลุ่มผู้ใช้น้ำนะครับเรามีการจัดอบรมสมาชิกกลุ่มผู้ใช้น้ำเนี่ยในทุกๆด้านในเรื่องของด้านการเกษตรนะครับมีการจัดสรรน้ำอย่างพอเพียงมีการ ให้กลุ่มผู้ใช้น้ำเนี่ยรวมตัวกันเข้ามาฝึกอบรมพัฒนาต่อยอดในเรื่องของการเกษตร ให้สามารถใช้พื้นที่การเกษตรของตัวเองได้อย่างเหมาะสม แล้วก็สมดุลสามารถสร้างรายได้ในแต่ละปีได้เพิ่มขึ้น
ได้ฟังเรื่องราวแบบนี้แล้วนะครับ เชื่อว่าภาคการเกษตรของไทยเราต้องมีความยั่งยืนแน่นอน และช่วงหน้าครับกับช่วงประตูสู่อาชีพมีอาชีพดีๆมาฝากด้วย ไปติดตามพร้อมกันเลยนะครับ ในช่วงหน้าครับ